แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
อย่าทำเขาเลยตัวเอง
ฮะ
ผู้หญิงเด้
อย่าทำเขาเลยตัวเอง
เออเสียคนเขาในคลิปพร้อมอ่ะ เอามันเลยนี่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าตีเชื่อโรงเรียน
โอ้
เอากับกูข้างนอกเปล่าสัตว์ เอาไหม
มาเลยฮะ
เอาไหมเอาไหมสัตว์เอาไหม
เปิดประตูให้หน่อยอย่าขึ้นรถ
โหลหนึ่งหนึ่งมีดได้นะโหลพวกสีดำหนึ่งหนึ่งมีดได้นะ
เหรอคนขับ
เล่นไม้อะทำไมหรอ
เปิดประตูให้หน่อย
หนึ่งหนึ่งมีดไหมโหล
เอากูหน้าโรงเรียนหน่อยมาดิมาดิ ไปลง
ไอ้มึงเล่นไม้อ่ะโหลกูบอกหนึ่งหนึ่งมีดนะโหล
หนึ่งหนึ่งหว่าทีหนึ่งหนึ่งหว่า
น้องปล่อยเลยหนึ่งหนึ่งมีดกับน้อง น้องน้องปล่อยน้องเขาหนึ่งหนึ่งมีดอยู่มึงไม่ได้ยินหรอ
สคริปต์นี้ดียากเลย เมาส์ <laughs> เก็บศอกอย่างนี้อ่ะ
เฮ้ย
อ้าวพี่แพ้อ่ะพี่กาก
โอ้โห เดี๋ยวเอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
ได้ได้ชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไป
เมาส์จะว่าคอยเก็บเบิดเลยส่งตัวนะ ไม่ได้ครึ่งตัวแม้แต่ครึ่งเดียวอ่ะ
เฮีย มันเสียจังหวะหน่อยหนึ่งเลย เอาไหมเอาไหมเอาไหม
มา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 
มึงสู้กูไม่ได้เลยสักนิด
เฮ้ยเฮ้ยเมาเมาเมายีลูกเจ้า
เฮ้ยบอกเพื่อนมึงเนี่ยบอกเพื่อนมึงด้วยดิ
เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยหนึ่งหนึ่งกันอยู่หนึ่งหนึ่งกันอยู่
เฮ้ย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  เงี้ยเอา
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งกันอยู่หนึ่งหนึ่งกันอยู่
เอ้ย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 
หนึ่งหนึ่งกันอยู่หนึ่งหนึ่งกันอยู่ ไอ้เหี้ยกระเป๋ากู
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยล้ำขึ้นล้ำ อ่านี่ไง
โอ้ ไม่ไหวว่ะมีดพี่อย่างแรงอ่ะ
เฮ้ย มันเป็นมีดกาซาเก่าอะดิ
โหลโหลเพื่อนลงมาชุบหน่อยขอแก้ได้ปะพี่ชาย
ได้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 
เอาเพื่อนลงมาชุบพี่เขาไม่แทงฮัลโหล
เฮ้ยซุปเพื่อนหน่อยซุปเพื่อนหน่อย ไม่แทงไม่แทงไม่แทงซุปเลย
เหี้ยชุบยังไงวะ
โอ้โห เอา
กูจะหลุดไปชุบไง มันชุบไม่เจอ เออเออเป็นยังไงวะ มามามาพี่มา
ซุปยังไงอะ
โอ้ มีดพี่เลือดไหลแบบโคตรเยอะอ่ะพี่
โอ้ยเกี่ยว เลือดขึ้น
มันติดสถานะดูดเลือดไหมครับ
ติดรัวๆอะพี่
โอ้โห แสดงว่ามีดพี่โกงนะเนี่ย
เอาเพื่อนผมตายอีกแล้ว
ใช่